เอาละครับผม อ่ะต่อจากคลิปนี้นะครับ ตอนนั้นคือผมลง คลิปนี้นะครับ เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ แล้วมีน้องคนหนึ่งเพิ่งมาดูคลิปผมหรือว่าดูนานแล้วแหละทุกคนประมาณ ได้ประมาณ 1-2 เดือนแล้วแหละครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ ID ที่พี่ดูเนี่ยมันเป็น ID คนแรกของเซิร์ฟนะครับ ผมก็เอ้ย มันใช่เหรอวะ <laughs> ก็เลยสงสัยนะครับผม
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to
เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมอดซักข้าวนะครับ ผมเพื่อสเกมนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดู คนนะครับ ผมที่สมัครเกม Free Fire คนแรกของเซิร์ฟเลยนะครับ แล้วก็มี UID คนแรกของเซิร์ฟ แล้วก็ ผมจะบอกไงอ่ะ ก็คือที่ผมลองไปหาข้อมูลมานะครับ มีคนบอกผมมาว่า คนแรกของเซิร์ฟนะครับ UID มันจะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ผมจะให้ดูนะ 1000 แล้วก็ 456 อ่ะ UID มันจะเป็นแบบนี้นะครับ คนแรกของเซิร์ฟนะครับ ที่เข้ามาสมัครเกม Free Fire ตอน Free Fire เปิดเลยนะครับ นี่นะครับผมก็คือเป็นคนแรกของเซิร์ฟทุกคน เป็นไง นี่นะครับผมเป็น UID คนแรกของเซิร์ฟนะอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ ที่เขาได้ทำการเติมไว้เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น rank เขา I love Free Fire อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสกอร์บ้างนะครับ สกอร์ที่เขาเล่นนะครับจากอันดับไม่มีเลย 4v4 นะครับผม ก็จะมีนิดหน่อยนะครับผมสังหารเป็น 12 นะครับ ชนะ 11 ฆ่า 56 ตัว kill rate อยู่ที่ 3.55 นะครับ อ่ะ จะสังเกตว่าคนแรกของเซิร์ฟหรือว่าคนที่เขาเล่นนะครับ คนที่เขามี ID แบบเก่าๆเขาจะไม่เล่น ID ที่มันเป็น ID เก่าๆแล้วนะทุกคนประมาณนั้นนะครับผม แล้วถ้าผมใส่เลข 2 ไปอีกนะครับ มันก็จะหมายความว่า คนที่ 2 อันนี้ก็จะเป็นคนที่ 2 ของเซิร์ฟนะครับ อ่ะทุกคนดูคนที่ 2 ของเซิร์ฟนะครับเลเวล100อ่ะพอจะไขข้อสงสัยได้ไหมครับว่าเขาเป็นผู้เล่นคนแรกของเซิร์ฟแต่ว่าอันนี้เรายังไม่ดูนะ เราจะดูสกอร์อีกทีหนึ่งนะครับว่า เขาเล่นไปกี่เกมถึงเลเวล100นะครับ เลิก on ไปประมาณเมื่อ 20 วันแสดงว่าเขาก็ยังเล่นอยู่อ่ะ clan Free Fire Q นะครับ ประมาณนั้นเขาเป็นหัว clan แสดงว่าเขาเลิก on ไป 20 วัน แสดงว่า ID นี้ก็ยังมีเจ้าของที่เล่นอยู่นะครับ rank ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น สิทธิ์ขั้นสูงนะครับเขาก็เติมแต่ว่าเก็บแค่ 50 พอให้มันเป็นโกโก้เท่ๆไปงั้น ประมาณนั้นนะครับผม แล้วทุกคนดูสกอร์ให้เขาเล่น อ่ะ เล่นนะครับผมตลอดชีพนี่คือมันจะเป็นสกอร์ที่ว่าเราเล่นตั้งแต่ เราสมัครรหัสนี้มาเลยนะครับ นี่ดวงผม อ่ะดูตลอดชีพ เห็นปะมันก็คือสกอร์ที่เราเล่นตั้งแต่เราสมัครรหัสนี้มาเลยนะครับ นี่ผมเล่นไปทั้งหมดรวมกันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูของเขา เขานะครับผมเล่นไปทั้งหมด 120 ตา ประมาณ 130 ตาอะโดยประมาณนะครับ ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว CVC ไม่เล่นเลย แต่ว่าเลเวล100เล่นแค่ 130 ตา แต่เลเวล100ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำได้ไงเหมือนกัน สกอร์การเล่นก็ไม่ได้หวือหวานะ ก็ประมาณนี้เห็นปะ ไม่ได้หวือหวาเลยนะ สกอร์การเล่นหรืออะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม ไปผมถ้าเราใส่เลข 3 นะครับ ก็จะเป็น ID คนที่ 3 ของเซิร์ฟอ่ะมาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า อ่ะมีอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า อ่ะน่าจะเข้าไม่ได้เหมือนจะเป็น ID bot ที่เจมสร้างขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ หรือไม่ก็ ID หลอนๆนะครับ ทุกคนลองสังเกตภาพในนี้ให้ดีนะครับ ทุกคนมองเห็นอะไรเนาะก็ลองดูดีๆนะ ตอนนี้ผมก็เวลาประมาณตี 3แล้ว คนดูในภาพดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ ทุกคนเห็นตรงรูปเมาส์ผมไหมเดี๋ยวผมจะวงอะไรให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นตรงรูปเมาส์ผมไหม ปั๊บผมจะวงนะ ดูตามเมาส์ผมนะ ทุกคนมองเห็นอะไรในรูปนี้ไหม อ่ะถ้าทุกคนอะไรมองเห็นอะไรในรูปนี้ก็นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้น แสดงว่าเราตาดีอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหยอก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 ถ้าเราใส่เลข4นะครับผมอ่ะ ก็มีอยู่นะครับเลเวล12แต่ถ้าเรากดเข้าไปไม่เจอว่ะทุกคน แต่จะเป็น ID หลอนนะครับ โอเคก็ไม่เจอไม่เป็นไร ต่อมานะครับผม5ก็จะเป็นคนที่5เซิร์ฟเลเวล1ไม่เจอว่ะทุกคน เลเวล5ก็ไม่เจอว่ะเอ้ยคนที่5ก็ไม่เจอทุกคนคนที่6ละกัน อ่ะคนที่6เจอนะครับ นี่คนที่6นะครับสิทธิ์ขั้นสูงก็ ประมาณนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงเก่าๆเลิกดูวันเลิก on ก่อนเลิก on เมื่อ30วัน อันนี้น่าจะเลิก on ไปแล้วนะครับประมาณนั้น พวก rank พวกอะไรอ่ะก็มีประมาณนี้ฉายา อ่ะอันนี้ก็เป็นสกอร์เล่น เลิกเล่นไปแล้วน่าจะเลิกเล่นไปแล้วนะทุกคน อ่ะน่าจะเลิกเล่นไปแล้วแหละทุกคน เลเวล31นะครับ โอเคถ้าเราใส่เลข7ก็จะเป็นคนที่7ผมจะดูถึงแค่คนที่10พอนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอันอื่นผมเอาไว้ทำคลิปหลังแล้วกันถ้าเราดูหมดแบบนี้เยอะเลยทุกคนมันเยอะไปนะครับเฮ้ยอันนี้ก็ clan Free Fire Q อีกแล้วทุกคนเหมือนกับผู้เล่นเลเวล100เลย เนี่ย100000007เนี่ยทุกคนเหมือนผู้เล่นเลเวล100เลย เนี่ย clan Free Fire Q อีกแล้วเนี่ยหัว clan เนี่ยเป็นคนเนี้ย เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราดูสกอร์การเล่นนะครับ เล่นไปแค่230 ตาทุกคน เลเวลเท่าไหร่อ่ะเลเวล31เฮ้ยอันนี้มันก็ยังมีความเป็นไปได้เว้ยทุกคน นี่คือสกอร์การเล่น จัดอันดับอ่ะก็ยังเล่นอยู่แสดงว่าผู้เล่นคนนี้ก็ยังเล่นอยู่เมื่อ8ชั่วโมงนะครับถ้าเราใส่เลข8เข้าไปก็เป็นคนที่8ใช่ไหม จัดไป I love Free Fire Can Free Fire Q ไหมไม่ใช่ ดูสีขั้นสูงดูเขาเติมไว้ โอ้โห คือแบบเสียดายมาก เติมไว้แต่ไม่ทำดูดิ เติมไว้แล้วก็เราเติมหลายซีซั่นได้นะทุกคนดู เสียดาย I love Free Fire เหมือนกันอันนี้ สกอร์การเล่นก็ไม่มีนะครับ เลิก on เมื่อ 18 ชั่วโมงแสดงว่าก็ยังเข้ามาเล่นอยู่นะทุกคน ต่อไป 9 อ่ะ โอเค 9 นะครับผม ไม่เจอว่ะทุกคน สำหรับ ID นี้ก็ไม่เจอนะครับ แต่ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ก็อาจจะมองเห็นอะไรเหมือนเดิม โอเค ไปคนที่ 10 นะครับ ถ้าเราลบนี้ออก เราใส่ 10 อันนี้ก็จะเป็นคนที่ 10 ของเซิร์ฟ เรามาดี นี่ ชื่อเรามาดี เฮ้ย เรามาดีแต่ว่า เรากดเข้าไป นายไม่มาดีอ่ะ นายหายไปอ่ะ เพื่อน ดูดิ อ่ะ เดี๋ยวผมจะดู คนที่ 11 ต่อเอาว่าผมจะดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ คนที่ 11 ชื่อว่ากระ GM กากปู GM กากปูแต่ก็ยังเล่นอยู่นะ แล้ววันเมื่อ 30 วันที่แล้ว แคนซ่า เทปซ่า อะไรทักอย่างชื่อแคน สีขั้นสูงก็มี3อัน ฉายาไม่มีแต่ก็ยังเล่นอยู่ เล่นไปทั้งหมด 36 ตานะครับ เลเวล 19 อันนี้มีความเป็นไปได้ ต่อไป 12 ทุกคน 12 มาแล้วนะ โอเค มาแล้วนะ เฮ้ย ยังมีมาแล้วนะ ยังมีอยู่ แต่เหมือนจะเล่นอยู่นะ มีนกแพงกิ้งด้วย 10 ชั่วโมงที่แล้วอ่ะ ยังเข้าเล่นอยู่ 13 ผมจะดูถึงแค่ 15 พอนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผม ดูไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อย ผมจะได้อยากรู้ว่า เอ้ย คนดูชอบให้เราทำคลิปแนวเนี้ย เยอะหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบเยอะผมก็จะทำให้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบกันผมก็ <laughs> จะได้ไม่ทำนะครับ จะได้เปลี่ยนแนว แต่ว่า 14 ไม่มีนะครับ 15 ถ้าชอบก็ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้เหมือนกัน ผมจะได้แบบทำให้คนดูไง 15 ก็ไม่มีอยู่ทุกคน ขอ 16 อีกทีอะ 16 มีอยู่นะ เป็นเทรดเหรอ น่าจะเป็น ID เทสนะทุกคน ประมาณนี้ โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม